สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมชิคเก้นไก่ให้โชว์นะครับเริ่มแล้ว 5 กด แล้วก็ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง นี่ไงครับ เอ้ย สู้กันทำไม ทำไม ได้แล้ว ท่านผู้ชมครับดูสิครับ มีแต่ตึกอะไรเนี่ย ดูดิตึกอะไรกันฮะ แล้วอันนี้คืออะไร เอาขึ้นไม่ได้เลย คือ ไง ยิงแล้วยิงแล้ว ใครยิงใครยิง เอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น ใคร นั่งไงจริงด้วยมาจากข้างในหรอมั้ง คุณรู้ได้ไงคืออะไรบ้างเนี่ยแล้วคนนี้คืออะไร ชื่อว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก โอเค อยู่ข้างบนนี่ว่า เราขึ้นไปข้างบนต้องสร้าง ดีกะ วันที่1 เมษายนโอ้โหดูสิคะ มันรู้สึกเอ่ยเชออายกามีโกตา นะครับ เริ่มไป ผมจะขึ้นไปแล้ว นั่นไงยิงโอเคได้แล้วครับเลือดก็ไอเลือด โอเค เดี๋ยวลงข้างล่างก่อน ว้ายมันจะตายเลยอะค่ะ โอเค เป็นอะไรเนี่ยมันบังอ้าว โอเค ขึ้นไปก่อน เอ้ยอะไร ตอนนี้ พวกเราไม่สามารถต่อต้านได้แล้วครับผม ยิงยิงยิงนั่นแหละ โยนระเบิดใส่เอ้ยว้ายว้ายว้าย หลังจากที่เรานะครับโอ้ยอดเล่นเลย วันนี้เราจะมาเล่นแบบเป็น กลุ่มๆกันนะครับ วันครั้งนี้เป็นกลุ่มแล้ว เลย อันไหน อันนี้แล้วกันนะ แล้วกัน 9 คนมี8 คน ถ้าเกิดผมรวมผมด้วยก็เป็น9 คนนะ แต่ดูเมืองเอ้ยเอ้ยรอเพื่อสินี่ไม่รอเลยไม่รอเลย เอาโฆษณา
Wow!
ไอ้แมวน้อยเกมมันทางทั้งหมด ใครสนใจก็สามารถโหลดได้นะถ้าใครสนใจ แต่ผมว่าไม่โหลดดีกว่าปลอมเนาะ โหลดมาทั้ง แอปแล้วก็ยังไม่รู้ ลืมไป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 โอเค เอา ขอโทษ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะ ทำการ เอารถออกมาดิรถถังไง สายที่ผมต้องเอารถถังมา โอเค ขึ้น
เอาไปนี้ไม่ไปทาหน้าหน่อยบ้างเริ่มไม่ตกสังเกตแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว
เอาจอดตรงนี้ก่อนนะ
ไม่ต้องบีบแสบหน้ายายแล้วยายบีบเองโอ้โหบีบใส่ลูกตาเลยเมื่อคืนเนี่ยตาจะบอด ไปหาทำ เก็บไม้นั่นนะระวังใครเดินเอาไม้ไปสอดไว้ข้างหลังไปสอดไว้ใต้เตียงหลังมันเดินแล้วมันจะเตะที่ขา ยายนี่แหละจะลื่นล้มหัวแตก
โอเคจอดเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะทำการ
นอนน้ำลายไหลไม่ไหวหรอก
ขับ
คาบคาบไปหมด
นะ
ปูที่นอนก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
โอเคไปกัน
เปลี่ยนไม่ไหวนะนี่นานแน่เลยเปลี่ยนเพราะปูที่นอนครั้งนี้
โอเค
กว่าจะเสร็จ
เดี๋ยวเอาชนเดี๋ยวก็ช่างมันเข้าบ้าน
ถ้าไหวได้เปลี่ยนไปนานแล้วเนี่ยไม่เคยนอนนานอะไรขนาดนี้เลยนะเนี่ย
โกต้า ครับ แล้ววันนี้ เราจะ ใกล้จะปิดคลิปแล้ว แต่ว่าผมจะทำอะไรสนุกสนุกให้ด้วยนะครับ
เพราะคุณเถอะพัดลมออกมาอีกหน่อยนี่มันติดที่ตู้ข้างๆแล้วเถอะไม่เถอะออกมาลากออกมาก่อนลากข้างล่าง ลากข้างล่างมา หน่อยเห็นไหมมันติดกัน มันติดตู้เสื้อผ้าไปนะใครผลักเข้าไปเธอเข้ามาติดเตียง เออ
อ้าวอ้าว
หันอีกหน่อยหันเข้าไปอีกหน่อย หันข้างบน หันข้างบน
เอาคนไหนบอกว่า
เออ
ไม่ได้เรื่อง
เออ ก็บอกได้ไงไม่ได้เรื่องกันไม่เห็นบอกเรื่องอย่างนี้
เออ เฮ้ยไม่ได้เรื่อง
ไม่เห็นยังไงมันติดตู้เสื้อผ้าไปน่ะ
ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง เฮ้ยเบอร์
ผู้ฉลาดหน่อยสิคนนี้เขาก็ต้องใช้
ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง อย่าตอนนี้ก็ โอเค เอ้ยเราจะขึ้นยังไงเนี่ยอ้าวขึ้นเฮลิคอปเตอร์นี่
ไปเก็บไม้เลยนน ไปตายที่นะนนบนที่นอนนน
เอา
ไม้กับหมอนไปเก็บซะ
จะบอกว่าอย่ามายุ่งเรื่องของเรา
ไม่ได้ยุ่งหรอกไปเก็บเลยไม่อยากยุ่งหรอกไปเก็บก่อน
เราจะพูดทำไมล่ะ
ก็พูดสิเห็นนะ
ไม่ได้เรื่อง
เห็นก็พูดสิ ไม่อยากเห็นก็เก็บเร็วๆ
เอ้ย
เอาไว้อย่างนี้นะตรงนี้ก็ได้ จะเอาง่ายๆ
ไก่ เฮ้ย เออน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  นั่นตายแล้ว เออ เย้ลาไปก่อนแล้วกันนะวันนี้เป็นวันสวยผมเลยอ่ะ